สวัสดียามแมลงค่ะ อุ้ยมาเบิ่งยายเสิร์ชปลูกดอกไม้
นี่ดอก
ปีนี้อันอันอันนี้บ่หลายปีนี้อันผักอีตูบ่หลาย
นี่ดอก ดอกคุณนาย
ปอนมาเด็ดเอาอยู่นี่อยู่บ่ล่ะมาจ้า
เออ ดอกคุณนายตื่นสาย
อันนั้นว่านอยู่บ่ที่ข่อยเอามานะ
ว่านแล้วเรียนทำทำใส่อันทำใส่ถุงที่เฮียนพุ่น
อันนี้ดอกอะไรอันนี้ดอกหอนไก่
อันนี้หอนไก่
อยู่ทางขึ้นผาน้ำย่อยแม่มองอันไอ้ไร่สตรอเบอรี่เนี่ยป๊าดพุ่มบางใหญ่หนึ่งงาม
มันเป็นอย่างไร นี่แม่นี่ดอกมันงามอยู่ได้เบิ่งน้ำเขาแต่ว่าเขาว่ากินได้นะนี่กินกับ
นี่ สวย
อ่ากิน
ยังเป็นซ่าบ่
โรยหน้าเสกโรยหน้าเค้ก
อ่า
แล้วกินกับ กาแฟว่าสันว่าสัน
มันดอกอีหยัง
พวกนี้ยังรู้ว่านี่เราเราบอกอยู่มาแต่เมืองเหนือพุ่นละ อันนี้มันดอกไม้กินได้เพิ่นว่ากินยอดกับ
เอามันนั่นปลูกแดดมันสิบ่ตายบ่นี่
บ่ตายดอกเขาเจ้ากินอยู่เขาเจ้าปลูกอยู่นี่เขาเจ้าก็ว่างไว้แดดๆเด้ มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาเมล็ดกล้าได้
อืม
มันสิมีเมล็ดคือกันล่ะกับหอนไก่ ลูกชายเรามาแต่ภาคเหนือ
อืม
ก็มาซ้ำ
โอ้
มาลองเบิ่งสักก่อน
กินข้าวเดียวเลยอืดท้อง
ขอบคุณนายด้วย
สิลดหุ่นอยู่นี่ สิลดอันพุ่งแหม <laughs> มันก็บ่ลดจักเทื่อ อันนี้ต้นบักโม่ปะ
โอ้
บักโม่เขาเอาในมัน มันขึ้นเองแม่นวะ
มันขึ้นเอง
ในบักสมเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่แล้วนี่
เกิดผมเจ๊หวานเกิดเป็นได้
เนี่ยอันเคลียร์ลงมานี่นะ พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งในบักม่วงกำลังดก โอ้กำลังดกว่าซั่นกำลังออกดอกแต่คงดกอ่ะปีนี้ เพราะว่าลูกเล็กๆเยอะเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ลูกเขาโตอันนี้เอช่อนี้เขาออกเขาออกดอกก่อนเขาก็เลยเป็นลูกก่อนพี่น้องเนี่ย ลูกโตเลยเด้อพอดีกินกับน้ำปลาพริกเลย เนี่ย ดูดิ เอาไปกินกับน้ำปลาพริก อันนี้มหาชนกนะคะ ลูกดิบเขาก็คงเปรี้ยว แต่ลูกสุกเขาจะหอมหอมเนาะ แต่ว่าก็ อร่อยนะตาม ยายพรว่าอร่อยสู้น้ำดอกไม้ไม่ได้ แต่ว่ากลิ่นเขาจะหอมมาก เนี่ย ดกปีที่แล้วดกมากเลยยายพรมาสงกรานต์เนาะ มาช่วงสิบห้าสิบหกเมษาเนี่ยเขาโตแล้วไงเขาจะสุกแล้ว พาดดกมากพี่น้องห้อย รากดินเลย เนี่ยพี่สาวก็จะปลูก พี่สาวเป็นคนดูแลให้ บ้านเขาก็อยู่ตรงนู้นข้างๆกันนี่แหละ เราก็จะมาดูให้ เอาซื้อต้นไม้โน่นนี่นั่นมาปลูก แต่พรก็อยากซื้อมาอยู่แต่ป้าผ่านร้านต้นไม้ก็ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง นี่จ้ะ ถ้าหน้าหนาวเนาะ อากาศอย่างนี้มันก็น่าอยู่อ่ะ บ้านเรา หน้าร้อนนี่ก็ร้อนร้อน รอเกษียณก็จะมาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เกษียณแล้วก็จะมาอยู่เมืองไทย ปลูกผักปลูกหญ้ากินไป งอกๆแงกๆไปตามภาษาสวเนาะ เนี่ย พี่สาวก็หกสิบสี่ หกสิบห้าแล้วพี่สาว ยายพรก็เท่าไหร่ ยายพรก็ เออ นั่นแหละห่างกันสิบปี <laughs> ใกล้จะได้เงินรัฐบาลแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องชีวิตบ้านเฮาก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ปูนถัดกันไปกับบ้านน้องชาย ถัดไปกับบ้านพี่สาว เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นตรงสุดเนาะ ไอ้ที่ตรงนี้ก็คือยายพรที่สุดท้าย ถัดไปก็เป็นของญาติข้างๆกันเนี่ย โอ้ยสะอ่อนดอกหมกม่วงอีหลีพี่น้อง ทายไปทายมาก็วนมาต้นหมกม่วงคือเก่านี่ล่ะจ้ะ เบิ่งแน่เนี่ยหน่วยน้อยๆแต่สะอ่อนกำลังเลย กำลังออกเลย เดี๋ยวดิ สะอ่อนซ้อนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ แต่สะอ่อน โอ้ย เราก็จะประมาณนี้แล้วพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็รดผักหลังบ้าน ตกเย็นก็เนี่ย รดหน้าบ้านพรวนดิน ปลูกต้นไม้ ประดับไป สวยงามค่ะ บ้านเรา มาแล้วก็ไม่อยากกลับแล้ว ทางสวีเดนก็หิมะตก โอ้ย เมืองไทยก็หนาวพอดี เนี่ยจ้ะชีวิต แบบบ้านๆของเรา นี่ ดอกไม้งามๆต้นนั้น งอนไก่มันซื้อมาปลูกอีก ยายพรก็เอาพันธุ์มาจากสวีเดนให้อยู่เด้พี่น้อง เพิ่นหว่านอยู่มันสิขึ้นบ่ เพราะว่าอากาศบ้านเฮามัน มันบ่ได้เย็นแห้งอะแม่ ที่เขาขายเป็นซองอะตามห้างอะ ซื้อมาเผื่อมันจะ มัน มันเป็นสีผสมอะ เผื่อมันจะออก เผื่อมันจะขึ้น จ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะ มาเบิ่งยาย พาบ่มีหยังดอกคลิปนี้ พามาเบิ่งพี่สาวปลูกต้นไม้ซื่อๆ นะสวยงามตามท้องเรื่องจ้ะพี่น้องจ้า